นี่นะครับ ถ้าลงกล้องนะครับ ลงกล้องดูก็จะเห็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นบางๆนะครับ วิ่งลงมานะครับ ช่วงไหล่ถึงไหล่นะครับ ทะลุตัวนอนหนูลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคอีกหนึ่งครั้งนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีเหรียญของพระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต จะมาแนะนำนำเสนอนะครับ เขาเรียกกันว่าเหรียญฆ้องเล็กนะครับ และก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆดีๆนะครับ ในการที่ผมจะอัปโหลดคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ใหญ่นะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ เขาเรียกเหรียญฆ้องเล็กนะครับ เหรียญฆ้องเล็กนะครับ ออกที่วัดพระงามนะครับอำเภอท่าบ่อนะครับ จังหวัดหนองคาย ในปี 2514 นะครับ พิมพ์ทางด้านหน้านะครับ พิมพ์ทางด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่มั่นนะครับ นั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับ แบบนี้นะครับวงด้านนอกนะครับ ล้อมรอบด้วยดอกบัวนะครับ แบบนี้นะครับ ระบุนะครับ ฉลองพระอุโบสถ วัดพระงามนะครับ หนองคาย 12 กพ 14 ข้างล่างนะครับ ระบุพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังก็เป็นเหมือนรูปฆ้องนะครับมีจุดกลมๆนะครับตรงกลางนะครับ เป็นเหมือนรูปฆ้องแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอักขระคาถานะครับ ล้อมรอบนะครับข้างๆก็เป็นรูปดอกบัวล้อมรอบเหมือนข้างหน้านะครับ แบบนี้นะครับสำหรับเหรียญฆ้องเล็กนะครับ จัดสร้างถวายโดยนะครับ จัดสร้างโดยทางวัดพระงามนะครับในงานฉลองนะครับ ฉลองพระอุโบสถ วัดพระงามอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะครับ 12 นะครับ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2514 นะครับโดยได้รวมเกจิอาจารย์สายกรรมฐานนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ มากมายนะครับ อาทิเช่นนะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจารโรนะครับ หลวงปู่เทศนะครับ หลวงปู่เหรียญ หลวงปู่ชอบนะครับ เป็นต้น แล้วก็ยังมีเกจิสายกรรมฐานในยุคนั้นอีกมากมายนะครับ ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่พิธีใหญ่นะครับ ปีลึกนะครับ และสำหรับเนื้อที่จัดสร้างนะครับ เท่าที่พบเจอนะครับ มีแค่เนื้อทองแดงรมดำเท่านั้นนะครับ จุดพิจารณานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับการดูนะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้านะครับพิมพ์ทรงพระอาจารย์มั่นนะครับแบบนี้นะครับ ความคมชัดนะครับเส้นสายอะไรพวกนี้นะครับคมชัดนะครับแบบนี้นะครับ องค์หลวงปู่มั่นนะครับนูนเด่นชัดนะครับ โดยเฉพาะนะครับ บัวนะครับบัวที่ล้อมรอบแล้วก็ขีดขีดพวกนี้นะครับคมชัดนะครับ บัวจะเด้งเด้งนะครับเด้งเด้งนูนนูนนะครับคมคมชัดๆนะครับนี่นะครับ นี่ครับดอกบัวนี่นะครับ คมชัดแบบนี้นะครับ ขีดนะครับขีดที่เป็นขีดขีดอยู่ตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ นูนเด่นชัดชัดเจนนะครับปลายก็จะเรียวๆแหลมๆลงไปนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับเส้นสายอะไรคมชัดนะครับ ลักษณะตัวหนังสือนะครับจะเป็นตัวเล็กๆหน่อยนะครับหนังสือ แต่ก็เป็นแท่งเป็นสันดีนะครับนี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ บริเวณไหล่นะครับไหล่ฝั่งนี้นะครับตรงตัวนอหนูนะครับคำว่าหนองคายนะครับนอหนูนะครับ จะมีเส้นแตกนะครับวิ่งลงมาหาไหล่นะครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้า ส่องกล้องดูนะครับจะมีเส้นแตกตั้งแต่ตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับระหว่างบัวนะครับจากปลายขีดนี่ครับ ตรงนี้ลงมานะครับผ่านทะลุ เส้นนี้ลงมานะครับมาถึงตัวนอหนูนะครับผ่านทะลุลงมาถึงไหล่แบบนี้นะครับ ช่วงระหว่างนี้จะเป็นเส้นบางๆหน่อยนะครับแต่ถ้าส่องดูก็จะเห็นนะครับถ้าลงกล้องนะครับ ลงมาถึงนี่นะครับจากตัวนอหนูนี่นะครับผ่านลงมาถึงไหล่นะครับช่วงนี้จะหนาหน่อยนะครับเส้นจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับถ้าลงกล้องนะครับลงกล้องดูก็จะเห็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเส้นบางๆนะครับวิ่งลงมานะครับช่วงไหล่ถึงไหล่นะครับทะลุตัวนอหนูลงมาเลยนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ คำว่าวัดนะครับคำว่าวัดตรงไม้อากาศนะครับบนจะมีเส้นแตก วิ่งมาถึงขอบนี้นะครับ จากหัวนะครับหัวไม้อากาศนะครับ วิ่งชนขอบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ตรงบริเวณนะครับใต้ฐานนะครับถ้าพลิกนะครับพลิกขึ้นมาส่องดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นคลื่นๆเส้นๆนะครับ นะครับจะเป็นคลื่นๆเส้นๆนะครับ นี่นะครับ จะเป็นคลื่นๆเส้นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงใต้ฐานนะครับถ้าพลิกดูนะครับพลิกส่องดูนะครับนี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ บริเวณตามซอกนี้นะครับตามซอกนี้ครับซอกลึกๆนี้นะครับนี่นะครับตามนี้นะครับถ้าลงกล้องดูดีๆนะครับจะเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ จะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนชัดๆนะครับบริเวณตามร่องนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับนี่นะครับตามร่องนะครับ ร่องลึกเว้าลงไปจะเป็นเส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเส้นแตกนะครับจากฐานนะครับผ่าลงมาถึงตัวสระอีนะครับคำว่าภูรินี่นะครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นแตกวิ่งลงมานะครับผ่านทะลุสระอีนะครับ นี่นะครับตรงคำว่ามั่นนะครับนอนหนูนะครับนอนหนูจะมีเส้นขีดตรงกลางนะครับวิ่งลงมาชนขอบนะครับ สำหรับพิมพ์ด้านหลังนะครับ ดอกบัวนะครับดอกบัวเหมือนกันกับด้านหน้านะครับ นูนๆเด่นชัดนะครับเด้งๆนะครับคมๆชัดๆนะครับนี่นะครับ เส้นขีดพวกนี้นะครับชัดเจนนะครับปลายแหลมๆนะครับคมๆนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ดอกบัวนะครับคมๆเด้งๆนะครับ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือตัวอักขระนะครับคมชัดเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับคมชัดเจน บริเวณ ตุ่มคล้องนะครับนี่นะครับพื้นผิวช่วงนี้นะครับแล้วก็ข้างในนะครับ จะเห็นเป็นวงเดือนนะครับนี่นะครับ จะเห็นเป็นวงเดือนวิ่งนะครับ นี่นะครับด้านนอกก็มีนะครับ นี่นะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นวงเดือนจะเป็นเม็ดๆนะครับเม็ดเล็กๆเรียงกันนะครับนี่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็วงเดือนข้างในนี่นะครับ ลักษณะนะครับตรงของข้างในนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเบอร์ตัดนะครับตัวตัดนะครับ นี่นะครับเบอร์ตัดนะครับก็จะเป็น ฟันเฟืองนะครับรอย เป็นฟันเฟืองรอยทีๆหน่อยนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ ตัดลงมาถึงยุคนะครับนี่นะครับ จะเป็นรอยฟันเฟืองทีๆนะครับ โดยเฉพาะ บริเวณประมาณ 15 นาฬิกานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรอยฟันเฟืองที่ถี่แบบนี้นะครับ เรียงลงมานะครับ นี่นะครับ 15 นาฬิกาถึงลงมาประมาณ 16-17 นาฬิกานะครับ นี่นะครับ ประมาณ 16 นาฬิกาก็จะเป็นฟันเฟือง เป็นบั้งนะครับเป็นแท่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับช่วงหัวเข่านะครับ นี่นะครับลักษณะเบอร์ตัดนะครับฝั่งทางด้าน ขวามือของเรานะครับนี่นะครับ ไล่ลงมานะครับถึงข้างล่างนะครับก็จะเป็นรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับแบบนี้นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับจากข้างบนไล่ลงมาก็จะเป็นฟันเฟืองถี่ๆนะครับมีตัดฉีกบ้างนะครับลงมานะครับ นี่นะครับไล่ลงมานะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ กับเหรียญฆ้องเล็กนะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ วัดพระงามปี 14 นะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับคลิปนี้เหรียญนี้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหรือว่ามีคำแนะนำอะไรนะครับ เพิ่มเติมมีข้อมูลดีๆเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ